ท่านผู้ฟังคะที่จังหวัดตราดนะคะเขามีการส่งเสริมการท่องเที่ยวพายเรือมาดบ้านสลักคอกเปิดเส้นทางท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำสัมผัสธรรมชาติที่เกาะช้างลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะกรมการท่องเที่ยวได้เปิดตัวกิจกรรมพายเรือมาดบ้านสลักคอกจังหวัดตราดเส้นทางท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำเชิงนิเวศที่หมู่บ้านสลักคอกเกาะช้างจังหวัดตราดพร้อมเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวทางเลือกที่มุ่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแบบทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยนักท่องเที่ยวจะได้มีส่วนร่วมในการลดภาวะโลกร้อนอย่างใกล้ชิดธรรมชาติและวิถีชุมชนเส้นทางท่องเที่ยวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำแบบต้นแบบซึ่งเชื่อมโยง2จังหวัดคือจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดภายใต้แนวคิดการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมลดผลกระทบต่อธรรมชาติพร้อมทั้งสร้างความสุขและความสะดวกสบายแก่นักท่องเที่ยวโดยยังคงมอบประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เรียบง่ายและใกล้ชิดกับทัศนียภาพป่ากงกลางและธรรมชาติในท้องถิ่นผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากกรมการท่องเที่ยวเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนที่เกาะช้างนะคะกิจกรรมนี้นะคะใครมาเที่ยวแล้วต้องติดใจต้องพอใจต้องสุขใจแน่นอนนะคะค่ะสำหรับกิจกรรมประชาสัมพันธ์ต้นแบบเส้นทางท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำจันทบุรีตราดค่ะ